พุทธราชหลวงพ่อโตนะครับ ก็จะเป็นการหล่อดังนั้นเนี่ยธรรมชาติเวลาเราจะ พิจารณาถึง พระเนื้อทองเหลืองที่เป็นหล่อ อันดับแรกเลยต้องพิจารณาถึงธรรมชาติของ เนื้อพระนะครับ เนื้อพระจะต้องมีลักษณะของตามด ผิวพุนๆเนี่ยนะครับ อย่างเป็นธรรมชาตินะครับ พระของหลวงพ่อโตเนี่ยจะไม่เรียบเนียนนะฮะก็จะมีลักษณะ ร่องรอย ที่เกิดจากกรรมวิธีในการหล่อโบราณนะครับ พิจารณาด้านหลัง พิจารณาด้านหลังเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ด้านหลังเนี่ยก็จะมีลักษณะของตามดเม็ดหูดตามธรรมชาติในการหล่อ โลหะนะครับผม แล้วก็ด้านล่างนะ